นิกเขาเพิ่งจะเกิดเลยล่ะ และนี่ก็ไม่ใช่ครอบครัวธรรมดาธรรมดาหรอกนะ และคุณแม่ก็ไม่เคยล้าสมัยเลย ก่อนที่เขาจะมีชื่อ เขาได้ตัวเลขติดตัวไปก่อนเลยล่ะ แม่ของนิกเป็นผู้หญิงที่ยุ่งมาก งั้นนิกก็เลยโตมากับคุณผู้คุมที่ใส่หน้ากากพวกนี้ และเขาก็มีตุ๊กตาตัวนี้เป็นพี่เลี้ยงของเขา ซึ่งคอยอยู่กับเขาตลอดเวลา เธอเป็นพนักงานดีเด่นแห่งปีเลยนะ แล้วเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมที่แม่นิกเป็นคนทำด้วย หลายปีต่อมา วันนี้เป็นวันเกิดของนิกอีกครั้งหนึ่ง เขามีความสุขมากเลย นิกคงจะไม่ลืมวันเกิดวันนี้ของเขาเลย ไม่ได้เหมือนเด็กคนอื่นๆหรอกนะ นิกคงจะบอกว่างานของแม่ของเขาธรรมดาไม่ได้หรอก เพราะว่าเธอเป็นคนสร้างสควีทเกม ด้วยงานแบบนี้มันก็ยากสักหน่อยที่จะดูแลลูกชายของเธอ เธอก็เลยตัดสินใจพานิกมาทำงานด้วย แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะไม่ได้เป็นไปตามแผน นิกก็คิดว่าชุดพวกนี้เป็นของขวัญของเขา เขาก็เลยเผลอเข้าไปในเกมในวันเกิดของเขาเลยล่ะ เขาไม่ได้เหมาะกับที่แบบนั้นหรอกนะ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแม่ของเขา ก็ไม่สามารถทำผิดกฎที่เธอตั้งขึ้นมาได้หรอก ไม่มีข้อยกเว้นทั้งนั้นแหละ ตอนนี้นิกก็เลยต้องเล่นเกมนี้ไป แต่นิกเขาก็ไม่ได้เศร้าอะไรหรอกนะ ตอนที่เขาอยู่ที่นี่เขาสามารถหาเพื่อนใหม่ได้ด้วยล่ะ หรือว่านี่จะเป็นศัตรูกันนะ เขาหาที่นอนดีๆไม่ได้เลย นอกจากกระดาษลังแบบนี้ แน่นอนว่าแบบนี้มันไม่ใช่ที่นอนที่สบายสักเท่าไหร่หรอกนะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าเขาเป็นลูกชายของใคร อลิสไม่ยอมปล่อยให้ลูกชายของเธอไม่สบายหรอกนะ เขาก็เลยบอกให้ลูกน้องของเขาทำให้ลูกชายของเธอสบายขึ้นหน่อย คำพูดของบอสก็เหมือนกับกฎหมายเลยนะ นิกเขาก็เลยมีที่นอนดีๆขึ้นมาเลย ก็วันนี้เป็นวันเกิดของเขานี่นา และเพื่อที่จะทำให้แน่ใจว่าเขาจะนอนหลับสบาย แม่ของนิกก็ส่งคุกกี้สุดโปรดมาให้เขาด้วย แถมเอานมมาให้ด้วยนะ ระวังคุกกี้แบบนี้ไว้หน่อยนะนิก คุณผู้คุมที่ใส่หน้ากากเขาชอบมีปฏิกิริยาแปลกๆกับเรื่องแบบนี้น่ะ ดูเหมือนว่านิกเขาจะ happy มาก เขาไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าทำไมทุกคนถึงกลัวเกมนี้กันจังเลย มันสนุกจะตาย แถมมีชุดเจ๋งๆ แล้วก็เกมสนุกๆอีกด้วย คุณสามารถเล่นกับเพื่อนของคุณได้ด้วยนะ แถมยังได้แต่งตัวแบบนี้ด้วย คุณแม่ลงทุนกับเกมนี้ไปมากเลยล่ะ นิกนี่แหละเป็นความสดใสให้กลุ่มนี้เลย เขาคอยทำให้ทุกคนร่าเริงเสมอ แต่บางครั้งก็ป่วนพวกเขาเหมือนกัน เกมนี้มันยากกว่าเดิมอีก ตอนที่นิกกลายเป็นตุ๊กตาแบบนี้ การผ่านด่านนี้คงจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้านิกเขาไม่เกิดเวียนหัวซะก่อน ถึงแม้ว่าคุณแม่เธอจะทำงานของเธอได้ดีมาก แต่มันก็มีบางแง่มุมที่ยังไม่ค่อย perfect หรอกนะ กลุ่มผู้คุมตัวน้อย เขามีข้อเสนอให้ทำห้องน้ำให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้หน่อยนะ เพราะว่ารูปทรงพวกนี้บางครั้งมันก็เข้าใจยากมาก นิกเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยที่เขาต้องมาอยู่ในเกมพวกนี้ เขาสามารถหาเรื่องสนุกๆได้เสมอ โดยการแกล้งผู้คุมพวกนี้แหละ ดูเหมือนว่าเขาจะจริงจังเกินๆไปนะ พวกเรามาทำให้เขาร่าเริงขึ้นหน่อยดีกว่า ด้วยรองเท้าบูทแบบนี้ไง เกมนี้คงจะสนุกขึ้นเยอะเลย ต้องขอบคุณนิกเขานะ ไม่ใช่แค่เพื่อพูดเล่นนะ สำหรับสตาฟอีกด้วย แต่อย่าลืมไปนะ นิกเขาก็ยังต้องเล่นเกมพวกนี้อยู่ดี แต่เขาจะไปเล่นแข่งกับใครล่ะ คุณแม่ไม่ยอมปล่อยให้ลูกชายของเขาเศร้าหรอกนะ เขาก็เลยต้องหาใครสักคนที่จะมาสลับตัวกับนิก นิกเขามีความสุขมากเลยที่ได้เล่น เขาเล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย คู่ต่อสู้ของเขาถึงกับคิดว่าเขาจะต้องตกหลุมรักเธอแน่เลย แต่นิกเขาแค่หลอกไอวี่เท่านั้นแหละ เพื่อที่จะขโมยลูกแก้วของเธอมาไง แต่เธอก็คิดว่าเขาตกหลุมรักเธอเข้าแล้ว นิกเป็นคนที่มีความคิดที่แตกต่างสุดๆเลย ตอนที่กำลังเล่นชักเกยอร์อยู่นั้น เขาก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนกฎสักหน่อย โดยการใช้เชือกล่องหนไง แบบนี้มันคงดีขึ้นเยอะเลย ถึงแม้ว่าผู้เล่นคนอื่นจะไม่ค่อยชอบไอเดียนี้สักเท่าไหร่ แต่ใครจะไปเถียงกับลูกชายเจ้าของเกมได้ล่ะ สาวๆเธอไม่กล้าทำหรอกนะ นิกเขาเก่งเรื่องการเล่นชักเกยอร์เชือกล่องหนมากเลย แถมเขายังเก่งเรื่องการเต้นแบบนี้ด้วย มันอาจจะดูแปลกๆสักหน่อย แต่ถ้าคุณดูไปเรื่อยๆ บางทีคุณอาจจะอยากเต้นไปกับเขาก็ได้นะ วันต่อมาตอนที่นิกตื่นนอน เขาเป็นผู้เล่นที่โด่งดังมาก ใครๆก็อยากจะมาอยู่ทีมเดียวกับเขากันทั้งนั้น บางทีอาจเป็นเพราะว่าเขาเล่นเกมเก่งไงล่ะ หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะแม่ของเขาเป็นเจ้าของเกมนี้ก็ได้ ตอนนี้นิกกำลังฝึกทีมของเขาอยู่ เขาทำได้ดีมากเลย แม่ของเขาเนี่ยซาบซึ้งสุดๆ และไม่ใช่แค่แม่ของเขานะ คุณผู้คุมก็ไม่ยอมพลาดเรื่องแบบนี้หรอก การออกกำลังกายคงจะไม่มีประโยชน์ ถ้าคุณไม่มีแรง งั้นพวกเราคงจะต้องพักกินมื้อเที่ยงกันสักหน่อย มันไม่มีอะไรให้เลือกมากแล้วนะ นิกเขาก็โมโหนิดหน่อยนะ แน่นอน คุณแม่ของเขาคงจะเห็นอยู่แล้วล่ะ เธอก็เลยอยากทำให้แน่ใจว่าลูกของเธอได้กินของดีๆ เธอก็เลยทำอาหารให้เขาทุกวันเลยล่ะ ทุกคนในนี้รู้ว่านิกได้รับการดูแลเป็นพิเศษ แต่ไอวี่และเจนนี่เธอก็ไม่ได้โมโหอะไร เพราะว่าพวกเธอรู้ว่าจะเอาของของนิกมาได้ยังไง แค่ต้องแกล้งเขาสักหน่อย ผู้เล่นทุกคนก็มีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ แต่ไม่ใช่สำหรับนิกหรอกนะ ทุกคนจะต้องตัดรูปพวกนี้ออกมาจากคุกกี้ให้ได้ แล้วตอนที่พวกเขากำลังตั้งใจทำกันอยู่นั้น นิกก็ทำของเขาพังแล้วล่ะ แบบนี้เขาต้องโดนกำจัดแน่เลย ตอนที่คุณผู้คุมกำลังพาตัวเขาออกไป ทุกคนก็ตกใจมากเลย แต่เขาไม่ได้โดนกำจัดหรอกนะ คุณแม่ของเขาคิดถึงเขาน่ะ เธอดีใจมากเลยที่ได้เจอลูกชายของเธอ เพื่อที่เขาจะได้ไม่โมโห เธอก็เลยให้โอกาสกับเขาอีกครั้ง ด้วยการเปลี่ยนตัวเลขของเขาให้ใหม่ แบบนี้ก็คงจะไม่แพ้หรอกนะ คงจะไม่มีใครเซอร์ไพรส์แล้วล่ะ นิกเขาชอบกินขนมแบบนี้มากเลย เขาก็เลยอยากที่จะแอบเข้าไปในห้องครัวดูสักหน่อย เขาพยายามหาวิธีเพื่อจะได้เป็นเพื่อนกับเชฟ แต่ดูเหมือนว่านิกจะทำห้องครัวพังไปหมดแล้ว สุดท้ายเขาก็ทำคุกกี้ชิ้นใหญ่ออกมาได้ แต่สงสัยว่าคุณผู้คุมจะต้องทำความสะอาดที่นี่สักหน่อยละ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบกินมันแบบนิกหรอกนะ น้ำตาลพวกนี้ทำให้ไอวี่เวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย ถึงเวลาเข้านอนแล้วล่ะ ตอนนี้เขานอนไม่หลับ เขากลัวความมืดน่ะ ทุกคนพยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ผู้เล่นคนอื่นก็นอนไม่หลับถ้าเปิดไฟอยู่แบบนี้ แม่ของนิกก็เลยหาวิธีจัดการด้วยวิธีของเธอได้แล้วล่ะ นิกได้โคมไฟส่วนตัวไปเลย มันทำมาจากลูกบอลที่มีเงินรางวัลอยู่ข้างในเต็มเลยล่ะ ตอนนี้นิกก็หลับฝันดีได้แล้ว แต่เจนนี่เธอนอนไม่หลับหรอกนะ แม่ของนิกตั้งใจจะผ่อนคลายสักหน่อย แต่เธอก็ได้รับข้อความจากโรงเรียนของนิก การเล่นสควีทเกมไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถหยุดเรียนได้หรอกนะ สงสัยนิกจะเจอปัญหาใหญ่แล้วล่ะ เขาดีใจมากเลยที่ได้เจออาจารย์ของเขา แต่ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็อยากจะหนีออกไปมาก เพราะว่าเขาไม่อยากทำการบ้านน่ะ ตอนที่นิกไปเข้าห้องน้ำ เขาก็คิดขึ้นมาได้ว่าเขาสามารถหลบหนีออกไปทางช่องระบายอากาศได้ แต่เขาจะไปทางไหนดีล่ะ เขาคลานผ่านออฟฟิศของคุณแม่ของเขาด้วยนะ แต่ตอนนั้นเขาก็ได้เห็นกับอะไรแปลกๆ เขาเลยอยากจะไปพิสูจน์เรื่องนี้ดูสักหน่อย รูปอีกครึ่งหนึ่งมันหายไปอ่ะ เขาต้องมีพี่น้องแน่เลย คุณแม่ของเขาปิดบังอะไรเขาไว้นะ นิกมีคำถามมากมาย แต่เขาก็คงจะไม่ได้คำตอบหรอก แต่สุดท้ายเขาก็ได้พบกับพี่ชายฝาแฝดของเขา ไม่ได้เหมือนกับนิกหรอกนะ เขาต้องทำงานเป็นผู้คุมธรรมดาธรรมดา แต่วันหนึ่งเขาก็วางแผนที่จะสลับตัวกับนิก นิกไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เลยล่ะ คุณคิดว่านิกจะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมไปดูวิดีโออื่นๆของเรากันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ในช่อง Troom Troom Trick